มาดิ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนอีกแล้ว นี่แล้วชิงเอ็กปังก่อนฮะ รักที่น่ากลัวคือรักที่ล็อกแม่นนะฮะคือผมยืนขาตายเกินไปก็ไม่รู้ว่ะ อืม อืม ไม่ใช่ละมันไม่ได้ละมันไม่ได้ละกด exhaust ไปไม่ได้ฮะ อืม อืมแล้วยิงแล้วยิง แล้วยิงแล้วจิ้มไป triple kill นะฮะเอา double kill เหรออุ้ย อืมยิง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  อืมอืม ไปครับไปครับไปครับจังหวะนี้ยาวไปฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมผมขอฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เอาเลยครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นในตัวของ Twitch นะครับผมเพื่อนๆได้รับชมกันนะก็จะเป็นคลิป gameplay ของ Twitch นะ ก็เราได้ทำคลิป build item ไปแล้วแล้วก็อ่าคลิปสอนเล่นนะครับผมแนะนำการเล่นไปแล้วทีนี้ก็เหลือคลิป gameplay นะ อยู่กับยูมินะฮะ กับเหมียว หนูกับแมวฮะอยู่ด้วยกันจะรอดไหมเนี่ย อ่าในคลิปอ่ะต้องแก้นิดหนึ่งนะในคลิปการแนะนำ skill ตอนแรกอ่ะมันคือแบบว่า อ่าถ้าเป็นอ้างอิงจากตาม พี ซี นะครับผม skill Ambush ของ Twitch อ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับผมเวลาเรายกเลิกการพรางตัวนะมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีนะแต่พอมาใน Wild Rift เนี่ยมันปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นการอ่า boost นะครับผมให้ติด stack นะครับอย่างที่พูดไปในคลิปนะว่าให้ติดเร็วขึ้นนะเวลาเราตีนัดหนึ่งมันติดให้สอง stack เลยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นใน พี ซี มันได้ตีเร็ว แต่ว่าใน Wild Rift มันมันไม่ได้เอฟเฟกต์ buff ตีเร็วนะผม ก็เลยแบบว่า นั่นแหละฮะ พูดมาเสียสมาธินะครับ เวลาเล่น carry ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับใช้สมาธิอะไรครับใช้สมาธิในการไลฟ์คลิปเนี่ยแหละฮะ อืมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอ้าแล้วยูมิตัวล็อก ไม่นะเต้ายูมิ ตามรักเขาหายไปไหนแล้วเนาะ นี่ไงต้องตายแล้ว นี่ไงต้องแฟดสิแฟดสิแฟดเลยแฟดเลย
Top turret is under attack.
เออเออถอยก่อนนะอันตรายอะอันตรายนี่ไง อืมดันโดนล็อกซะก่อนนะไม่งั้นแล้วสวยเลย เฮ้ยโดนล็อกอีกแล้ว รักคนนี้ล็อกแม่นดีเดี๋ยวผมยืนขาตายเกินไป ก่อนดิ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนอีกแล้ว นี่แล้วชิงเอ็กปังก่อนฮะ อืม ถอยดีกว่าจะตาย จิตใจไม่ค่อยอยู่กันนี่กับตัวเท่าไหร่ยังจะล็อกมาโดนกูอีกเหรอ อือหือล็อกแม่นเกินไปแล้วนะรักคนนี้ รักที่น่ากลัวคือรักที่ล็อกแม่นนะฮะคือผมยืนขาตายเกินไปก็ไม่รู้ว่ะ อืม อืม ไม่ใช่ละมันไม่ได้ละมันไม่ได้ละกด exhaust ไปไม่ได้ฮะ อืม อืมแล้วยิงแล้วยิง แล้วยิงแล้วจิ้มไป triple kill นะฮะเอา double kill เหรออุ้ย อุ้ย อาคาริมาไงวะ สะดุ้งเลยฮะ นี่แต่ว่าต้องได้ครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำ damage เอาไว้เลยน่าจะอด assist ตัวนี้ครับ มันโดนนะครับมิวเสยคางไป ไปช่วยในบนหน่อยดีกว่า หรืออย่าโดนสับซะก่อนนะเพื่อนโอ้โหแล้วกูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ้าวแฟดลั่นไปดิ เดี๋ยวว่าจะเข้าอีกแล้วครับผมทวิตคนนี้ว่าใจมันมุ่งฮะ จะเล่นอย่างเดียวเลยครับ จะเล่นอย่างเดียวเลยจะเล่นอย่างเดียวเลย มาโดดมา เอาแล้วครับมามุ่งอีกแล้วมุ่งอีกแล้ว มุ่งอีกแล้ว เฮ้ยไม่โดนนะฮะผม แค่เม็ดเดียวเท่านั้น อืม ได้ดิเราได้ดิ จังหวะนี้โอ้โหเราโดนอะไรวะเนี่ย นี่โดนเราโผล่มาข้างหน้าเราอย่างนี้ อือหืออือหือเราตายเฉย อุ้ยเราแย่งลีฟได้ สวยจัด
Enemy slain. Enemy rampage.
โอ้โหแต่ว่าไม่สวยละ
Enemy is unstoppable. Shut down.
ยิงครับแล้วยิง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 ยิงอื้อหือไม่ได้ครับผม ได้สองตัว โอเคผมว่าผมขึ้นของกันก่อนดีกว่า วิทวิสมานี่มานี่มานี่ มานี่เลยไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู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 อืม ไม่มีนะผม เอาละคามิวเราพุ่งเข้าไปแล้วจังหวะนี้ ขอชาร์จแตกก่อนได้ไหมอะ ใจมันมุ่งไงแล้วมันมุ่งไง อ้าวแล้วกดเอ็กซอร์ไง อ้าวยิงดีครับ ขอคีย์ได้ปะโอเค ไปแล้วฮะ วิ ยิงยิงยิงแล้วยิง มานี่ นี่มานี่ นี่มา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 นี่ นี่นะฮะเล่น Twitch แล้วมันต้องลุยแบบนี้นะครับผม ถึงจะมันนะครับผม มันเล่นแบบแอบแอบกลัวๆมันไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่นะ Twitch อะ ใส่เลยไหมอะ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  อือได้เบอร์มุนคิวไปครับผมเกาะกาเลนครับ โอเค support เรารอดก็โอเคแล้วแต่ว่าจังหวะนี้คาตาลิน่าตัว teamfight ของเราไปแยกดันบ้านนะครับผม แต่ว่าคามิวเรายังรอดอยู่โอเคแค่ยูมิเราไม่ตายก็พอแล้วนะครับผม คาตาเรารอดหรือเปล่า โดน slow แบบนี้น่าจะไม่รอดนะน่าจะสู่ขีดครับผมยืนไว้อะไรให้กับคาตาลีน่าเลยครับจังหวะนี้ อืม carry เล่นดีมาก โสดด้วยนะครับ อืม อืมเอาว่ะ เอ้ย
Enemy slain.
เอาดิเอาดิกด exhaust ใจมันมุ่งไงใจมันมุ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละโอ้ยทิ้งหนูเลยอ่ะ
Your team destroyed.
ยิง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 
Enemy.
ยิงยิงยิง
Double kill. Rampage.
อืมอืม
Triple kill.
ไปครับไปครับไปครับจังหวะนี้ยาวไปฮะ เอ้ย
Enemy turret destroyed.
ใจมุ่งฮะ ใจมุ่งฮะ
Rampage. Ace.
อืม
Enemy turret destroyed.
อืม โคตรเอาอะครับน้องๆบอกว่า ใจมันมุ่งนะครับผมเล่น Twitch มันต้องลุยๆแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็น Twitch นะครับผม surprise motherfucker เอ็ม วี พี ไปฮะตอนนี้ครับผม สุดยอดทีมคุณภาพสุดๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Twitch นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูนะสำหรับตัวละคร carry ตัวนี้นะเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าโหดมากๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นนะตัวละครมันแบบว่าเป็นตัวที่ jump scare ได้มันมากๆนะถ้าเล่นแนวๆผมนะผมจะเป็นเล่นแบบสไตล์แบบบูบูลุยๆแบบนี้นะเพราะ Twitch มันต้องเล่นแบบนี้มันจะดึงประสิทธิภาพตัวละครออกมาได้นะไปเล่นแบบกลัวๆนะมันเกิดยากนะสำหรับ Twitch นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
I just wanna find out my limits. I'ma put everything in it. I'm in this life to win it. And this is just the beginning. You want it bad?